แมวนี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆอันนี้ ไปวิ่ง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 เร็ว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 อยู่ในกล้องอยู่ในกล้องเร็วถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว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  มานี่ลาเต้ เต้มาเร็วอย่าทำน้อง น่ารักมากเลยเธอ ไม่รู้ว่า หมาจูงกูหรือกูจูงหมา ไปเร็วไป คาราเมลเร็ว ชื่ออะไรนะคาราเมลมอคค่าลาเต้เร็ว วิ่งเร็ว นี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย เธอมาลองถ่ายฝั่งนี้ป่ะ วิ่ง เร็วไปวิ่ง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 ให้มานี่ถ่ายรูปก่อน นี่มึงมาอยู่ข้างหน้ากูสิ เอาวิ่งก่อนเร็ว วิ่งนิดนึง เบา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  โอ้ มือไปกูไม่จริงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน พี่เพิ่งอาบน้ำพี่เพิ่งอาบน้ำมาใช่ไหมคะ
นั่งลง นั่งนั่ง
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ขอมือได้เลย
อ่ะ อ่ะพี่ชินไหนนะ
นั่งขอมือเลยนู่นนู่นนู่นนั่งนั่งนี่นี่
อ่ะนี่มานี้เร็ว
นี่
นั่งก่อนนั่งก่อนไปแล้วนี่ขนมอยู่นี่
นี่นี่นี่ นี่ นู่น
ขนมอยู่นี่
นู่น ขนมอยู่นู่นนู่นนู่น
นี่ขนมอยู่นี่
นี่นี่ดูดิดูดิ
นี่ขนมอยู่นี่
ไม่ดูเลยดู
อ่ะเนี่ย
นี่
นี่ขนมอยู่นี่ ขอมือก่อน
มือ นั่งลง
ขอมือ นี่
ขนมอยู่ทางนู้น
ทำไมโง่จังเลยเนี่ย ทำไมโง่จังเลยเนี่ย นี่ นั่งดีๆพี่ชินพี่ชินทำให้หนูดูดีกว่าไป
ไม่รู้เลย มือ
น่ะ
นั่งนั่ง
ลาเต้นั่งก่อน
มือ
นั่งนั่งนั่ง
ทำอะไร
อ่ะ
มือมือ
อ่ะ
เออ
ลาเต้เดี๋ยวต้องแบ่งเพื่อนกินแบ่งเพื่อนกินด้วย
นี่
ไม่ได้
หมอข้านั่งลง
พี่หนูทำเสียระบบหมดเลยนั่งก่อนลองค่านั่งนั่งก่อนนั่งให้แม่ทรายก่อนอ่ะแล้วขอขอมืออ่ะโอเค
นั่งลง นั่ง มือ มือ
นี่นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เมวเมวนั่ง เมวนั่งเมว
คาราเมลนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งยังไง เอาของเพื่อนมากินแล้วขอมือ โอเคอ้าว ตาย หมดไปอีกวัน ตายแล้วพี่เพิ่งอาบน้ำมา